นานไปไม่ดีเลย เราโกรธกันไม่พูดจาโทรไปไม่รับเลย ยังตั้งใจฉันนี้นะคนดีฉันมันแย่ทำให้เธอเอื่อมระอา ดวงใจฉันทุกข์ทนวอนเพียงเธอจะกลับมา เฝ้าโทรหาอยากพูดจาให้เข้าใจ โปรดรับฟังเสียงของคนรักเธอจะได้ไหม สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้ย้อยน้ำตาปล่อยด้วยใจ รอ สุดที่รักโทรมา เมื่อใจฉันมันงอ อย่าปล่อยให้ถอยรอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว